นพันถามว่ามึงเป็นใคร มันตอบว่า ผมอาแวสดอ นายอย่าฆ่าผม และก็พบว่าในปากของจอมโจรนั้น อมกระสุนไว้9 นัด ปากของมันไม่มีรอยแตก ฟันไม่หัก ส่วนที่ถูกหน้าผากนั้น ก็เหมือนถูกเล็บข่วน ส่วนที่ยิงตามตัวไม่ถูกเลย เสื้อผ้าที่อาแวสดอสวมใส่ ก็ไม่เห็นรอยขาดแม้แต่น้อย พอฟ้าสว่าง คณะของขุนพันพยายามแกะเครื่องรางของอาแวสดอ มันผูกกับลวดแข็งแกะไม่ออก ขณะที่แกะเครื่องรางอาแวสดอคงรำคาญ เลยกระชากลวดจนขาด แล้วมันก็ขว้างเข้าไปในป่า ขุนพันตามไปเก็บมาได้ จึงได้ถามว่านี่อะไร มันบอกว่าช้องหมูป่า ย้อนกลับไปตอนที่ขุนพันล้มลง ก็ได้ไปทับเอากิจที่มันเหน็บอยู่ นึกว่าเป็นปืน จึงได้แย่งแล้วโยนออกไป ขุนพันก็ได้ตามไปค้นหามาได้ ปรากฏว่าเป็นกริช